เหมือนว่าจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่เย้ย
ย้ายไปที่ใด
โอ้ เออ วางไว้ตรงนั้นแล้วกัน วางไว้ตรงนั้นดูงามหน่อย
วางตรงนี้ได้ไหม
เอ้ย ไม่ค่อยเหมือนที่คิดไว้ วางตรงนั้นแล้วกัน
ได้
หลังจากเจ้าวางตรงนั้นแล้ว ก็ออกห่างจากกำแพงหน่อย ระวังอย่าให้แตกล่ะ ฮะ
จะจบไม่จบ
โอ้ยปวดหัว โอ้ย โอ้
สิงอินการละคร
โอ้ ย โอ้ย โอ้ย ปวด โอ้ย โอ้ย
วางตรงนี้ได้ไหม
อืม เหมือนว่าจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่เย้ย
อยู่บนยอดเขาแล้วกัน
เอ๊ะ องค์
อืม
องค์ องค์ของข้า เจ้าองค์
เรียกไปก็ไม่กลับมาหรอก
โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ ใจร้าย
ถึงยังไงแขนเจ้าข้าก็เป็นคนทำหัก ข้าก็จะรับผิดชอบให้ถึงที่สุด ยังอยากให้ข้าทำอะไรอีก
อืม เออนี่ ใบไม้ในลานนี่ต้อง กวาดซะหน่อยนะ
ได้ ข้ากวาด
เอ๊ะช้าก่อน
อืมอะไรอีกล่ะ
เออ คืองี้ เอ่อ ปกตินะ ใบไม้ในลาน ข้าล้วนใช้มือ เก็บขึ้นมา
อืม อืมอืมงั้นทิ้งไปเลย
โอ้ ไม้กวาด โอ้อยู่กับโอ่ง